When it comes to Bangkok, the people
อานาสตาเซีย สาวออสเตรียถึงกับตาค้างด้วยความประหลาดใจ ประเทศไทยทำไมเจริญขนาดนี้ไหนใครบอกว่าไทยเป็นประเทศโลกที่3อานาสตาเซีย หญิงสาวจากประเทศออสเตรีย ได้เดินทางจากบ้านเกิดของเธอที่ประเทศออสเตรีย มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกในชีวิต เธอเล่าว่าเธอได้ไปท่องเที่ยวแถบยุโรปมาแล้วหลายประเทศ อานาสตาเซียเล่าว่าในประเทศแถบยุโรปสื่อต่างๆ รวมทั้งในโซเชียลมีเดีย มักจะมีการเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศในเอเชียบ่อยๆ ในลักษณะเหยียดหยามคนเอเชีย มักจะบอกว่าประเทศในเอเชียเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา เป็นประเทศโลกที่3 ประเทศเหล่านี้มักมีเรื่องวุ่นวายขัดแย้งกันภายในประเทศ เป็นประเทศยากจน และผู้คนในประเทศแถบนี้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันเป็นเรื่องลำบากมากที่ฝรั่งชาวยุโรปจะมาเที่ยวในประเทศเหล่านี้ แต่อนาสตาเซียก็บอกว่า ในขณะเดียวกัน เธอก็มักได้เห็นเรื่องดีๆ เกี่ยวกับประเทศไทยจากใน YouTube อยู่บ่อยๆ ซึ่งมันขัดแย้งกับข้อมูลที่เธอได้รับรู้มาจากสื่อในประเทศของเธอ ที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยมาเที่ยวประเทศในเอเชียมากนัก สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกสงสัยและเคลือบแคลงใจว่า เรื่องราวที่ได้ยินมาเกี่ยวกับประเทศไทยนั้น เป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วในวันนี้เมื่อเธอได้มีโปรแกรมที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศอีกครั้ง เธอจึงได้ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่สื่อในประเทศของเธอและประเทศในยุโรป พูดเกี่ยวกับประเทศไทยนั้น ไม่เป็นความจริงอย่างที่กล่าวอ้าง เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วิดีโอเรื่องนี้เป็นวิดีโอของยูทูบเบอร์สาวชาวออสเตรีย เธอชื่อว่าอานาสตาเซีย มีช่อง YouTube ของเธอมีชื่อช่องว่าอานาสตาเซียเซกาคอนเทนต์ของช่องเธอเป็นแนวเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศต่างๆ อานาสตาเซียกล่าวว่า หากพูดถึงกรุงเทพผู้คนมักจะมีความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งบอกว่ากรุงเทพนั้นสกปรกเต็มไปด้วยมลพิษ และอากาศที่หายใจก็เต็มไปด้วยควันจากท่อไอเสียรถยนต์ ส่วนอีกฝ่ายก็บอกว่าที่นี่กรุงเทพเป็นเมืองแห่งอนาคต เป็นเมืองที่มีความสะดวกสบายที่สุดแห่งหนึ่งในการใช้ชีวิต
When it comes to Bangkok, the people split into two camps. Some say that it is dirty, polluted mess where you can barely breathe, while others call it the city of the future and one of the most convenient places for living. Who is right and who is not? Let's find out!
เธอเริ่มสำรวจด้วยการเดินไปตามถนนสายหลักของกรุงเทพที่เต็มไปด้วยการจราจรที่หนาแน่น ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีอยู่ทุกที่ เธอบอกว่าที่กรุงเทพยังไม่มีมาตรฐานการปล่อยไอเสียที่เข้มงวดเท่าในยุโรป และยานพาหนะส่วนใหญ่ยังคงใช้น้ำมันดีเซลหรือเบนซินทำให้ขณะที่เดินอยู่ก็ต้องสูดเอาไอเสียเหล่านี้เข้าไปในปอดไปด้วย แต่ในขณะเดียวกัน คนไทยก็มีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ ด้วยการทำทางเท้าลอยฟ้า หรือที่เรียกว่าสกายวอล์กและยังเชื่อมต่อไปยังห้างสรรพสินค้าได้ และไปสถานีรถไฟฟ้าได้อีกด้วย และที่สำคัญ ช่วยให้เธอหลีกเลี่ยงจากการสูดดมควันจากท่อไอเสียรถยนต์ได้ อานอสตาเซีย ได้บอกว่าวิธีที่สะดวกสบายที่สุดในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพ คือใช้บริการรถไฟฟ้า ที่กรุงเทพนั้นมีระบบขนส่งสาธารณะ ครบทุกประเภท ทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เรือ รถโดยสารประจำทาง แท็กซี่และรถตุกๆ และรถไฟฟ้านั้นเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะมีความสะอาดและทันสมัย มีเครื่องปรับอากาศทำให้อากาศเย็นสบายและสะอาดสดชื่น ช่วยให้หลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดได้ ระบบรถรางในกรุงเทพหมายถึงรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดิน และหากใช้ Google Map จะช่วยให้เข้าใจเส้นทางได้ง่ายขึ้น ค่าโดยสารขึ้นอยู่กับระยะทาง และจำนวนสถานีที่จะไป ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 15 บาท ไปจนถึงสูงสุด 59 บาท อานอสตาเซียบอกว่า ลักษณะถนนในกรุงเทพ จะเป็นทางแคบๆที่เต็มไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์รถตุกๆ และรถยนต์ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีร้านค้าที่ทำอาหารขาย หรือร้านอาหารอยู่บนทางเท้าริมถนนด้วย และหากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่แออัดในกรุงเทพ ที่มีผู้คนที่พลุกพล่าน สามารถหนีสภาพที่น่าเบื่อหน่ายนี้ได้ โดยไปที่สวนสาธารณะแห่งนี้ได้ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ และมีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพ ซึ่งมีชื่อว่าสวนลุมพินี เป็นสวนสาธารณะที่ได้รับความนิยมจากคนในกรุงเทพ มีผู้คนจำนวนมากมาที่สวนแห่งนี้ เพื่อออกกำลังกาย หรือพักผ่อนปิกนิกกับเพื่อน หรือมาเดินเล่นและเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติก็ได้ ที่นี่ยังมีสนามขนาดใหญ่ ที่คุณสามารถใช้บริการถีบเรือจักรยานน้ำหรือจะพายเรือก็ได้ และสิ่งที่น่าสนใจในสวนสาธารณะแห่งนี้ ยังมีตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากด้วย อานาสตาเซียบอกว่า ตัวเงินตัวทองนั้นจะไม่ค่อยสนใจผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่จะว่ายน้ำเล่นอยู่ในบ่อและพักผ่อนนอนอาบแดด นอกจากนี้ยังสามารถให้อาหารเต่าและให้อาหารปลาที่อาศัยอยู่ในสวนสาธารณะนี้ได้ด้วย เป็นสิ่งที่ทำให้อานอสตาเซียประทับใจและชอบมากๆ อานอสตาเซียบอกอีกว่า ถ้าเป็นในยุโรป สถานที่ที่เป็นที่นิยมหมู่นักท่องเที่ยว เช่นในปารีสของฝรั่งเศส หรือบาร์เซโลนาของสเปน จะเป็นการไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่สวยงาม เดินชมเล่นสบายๆ และเพลิดเพลินไปกับการนั่งจิบกาแฟหรือไวน์สักแก้ว ส่วนที่กรุงเทพนั้นก็มีสถานที่น่าสนใจทางศาสนา มีวัดที่สวยงาม และกรุงเทพในยามค่ำคืน ก็มีชีวิตกลางคืนที่มีสีสันคึกคัก อานอสตาเซียบอกว่า กรุงเทพ มีคอนโดมิเนียมราคาไม่แพง จะเห็นได้ว่าผู้คนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่อยากจะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ การใช้ชีวิตในกรุงเทพมีความสะดวกสบายมาก และที่สำคัญราคาถูกกว่าในประเทศตะวันตกอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วราคาค่าเช่าจะประมาณ 800 ดอลลาร์ต่อเดือน คุณสามารถเช่าคอนโดดีๆ ที่อยู่ใกล้ๆใจกลางเมือง ที่มีพร้อมสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกายและที่จอดรถ แล้วก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆ ดังนั้นการซื้อของไม่ใช่เรื่องยาก อีกต่อไป และราคาอาหารที่นี่เป็นราคาที่ไม่แพงเลย เป็นราคาที่สมเหตุผล อย่างเช่นน่องไก่ 1 กิโลกรัมราคาประมาณ 2 ดอลลาร์ และอกไก่ราคาประมาณ 2 ดอลลาร์ ส่วนมันฝรั่งราคาประมาณกิโลกรัมละ 1.2 ดอลลาร์ และหัวหอมก็ไม่แพง หากอยู่ในช่วงโปรโมชั่นลดราคา ก็สามารถซื้อของได้ในราคาที่ถูกกว่านี้อีก ว่าอยู่กรุงเทพแล้วมีชีวิตที่น่าเบื่อ ก็ให้มาเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ ที่ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ จะมีความเพลิดเพลินและความบันเทิงอยู่มากมาย แล้วอานอสตาเซียก็บอกว่า ในตอนนี้เธออยู่ที่ห้างเทอร์มินอล 21 ที่นี่มีความน่าสนใจที่โดดเด่น เพราะแต่ละชั้นของห้างนี้จะตกแต่งเป็นบรรยากาศที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองหรือประเทศต่างๆ เช่นชั้นที่ 1 จะตกแต่งทั้งชั้นเป็นสไตล์เหมือนว่าเป็นกรุงลอนดอนของอังกฤษ ชั้นที่ 2 ก็จะตกแต่งทั้งชั้น ห้องนะเป็นเหมือนเดินอยู่กรุงปารีสของฝรั่งเศส หรือชั้นที่ 3 ก็จะตกแต่งทั้งชั้นเป็นเหมือนเมืองซานฟรานซิสโกของอเมริกา และที่ห้างนอกจากมีแหล่งช้อปปิ้งแล้ว ยังสามารถถ่ายภาพสวยๆ เนื่องในโอกาสพิเศษ และมีที่รับประทานอาหารหรือฟู้ดคอร์ทขนาดใหญ่ ที่มีอาหารที่มีรสชาติอร่อย และที่สำคัญมีราคาถูกกว่าร้านค้าทั่วไปอีกด้วย ที่นี่มีร้านอาหารคาเฟ่ที่น่าสนใจมากมาย ความหลากหลายของอาหารในห้างสรรพสินค้าของกรุงเทพนั้น โดยปกติแล้ว จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ ร้านชานมไข่มุก ร้านขายอาหารขนาดเล็ก ที่นี่มีอาหารเกือบทุกประเภท และนอกเหนือจากศูนย์อาหารในห้างแล้ว กรุงเทพยังมีชื่อเสียงในด้านตลาดกลางคืน ส่วนใหญ่จะเปิดบริการในตอนเย็น ที่นี่สะดวกมากมีอาหารที่น่าสนใจมากๆ ราคาถูกและถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่อมาอานอสตาเซียก็ได้นั่งรถตุกๆมาเที่ยวที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9 เธอได้มาที่ร้านขายเนื้อจระเข้ เธอบอกว่าเธอกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะลองทานเนื้อจระเข้ แต่เมื่อเธอลองกินเข้าไป เธอก็บอกว่ามีรสชาติที่เผ็ดมาก เพราะเต็มไปด้วยซอสเผ็ดๆ จนเธอไม่รู้ถึงรสชาติของเนื้อเลย เธอบอกว่าเนื้อมันเหนียวมาก เนื้อมันเหมือนเนื้อไก่เลย อานอสตาเซียบอกว่า ถ้าเธอไม่รู้มาก่อนว่านี่เป็นเนื้อจระเข้ เธอกินแล้วก็ต้องบอกว่านี่มันเป็นเนื้อไก่ชัดๆ
This skewer is very unusual. To be honest, I was even a little scared to try it because it is made from crocodile. Actually, the shop where vendors sell it is very popular. They have a big queue. So let's try. <laughs> It is in very spicy sauce. <coughs> I do not feel the taste of the meat because the sauce is too spicy and the meat is very chewy. But I think it is like the chicken. If I didn't know that it is a crocodile, I will thought that it is chicken with very, very spicy sauce. Not interesting, to be honest. I thought that the crocodile will be something unexpected, unusual, but it's very simple taste. It has very simple taste.
แล้วต่อมาเธอก็ได้มาที่ร้านขายแมลงทอด อานอสตาเซียบอกว่า เคยเห็นแมลงทอดแบบนี้แต่ไม่เคยลองกินเลย วันนี้เธอจะมาลองทานดู เธอลองกินเข้าไปก็บอกว่ามันมีรสชาติที่เค็มและกรอบ แต่รสชาติไม่อร่อยเลย เธอบอกว่าเธอคงจะกินแมลงทอดครั้งนี้ครั้งเดียว และเป็นครั้งสุดท้าย คงจะไม่กินเป็นครั้งที่สองอีกแล้ว
And it's very salty and deep fried, like chips. <laughs> Really, like chips with the taste of oil because it is deep fried. I thought that it would be much more untasty, but it's normal. <laughs> However, I
ต่อจากนั้นเธอมาลองกิน ขนมครกใบเตย อานอสตาเซียกินแล้วก็บอกว่า มันเป็นขนมมีกลิ่นหอมมาก คล้ายกลิ่นขนมเค้กวานิลาเลย เมื่อเธอได้กินเข้าไปก็บอกว่า มีความนุ่มและอร่อยมาก เธอชอบขนมครกใบเตยของไทยมากเลย ต่อจากนั้นอานอสตาเซีย เธอได้สั่งข้าวผัดสับปะรดมาลองทานดู เธอบอกผู้ชมว่านี่เป็นอาหารไทยที่ได้รับความนิยม ในข้าวผัดสับปะรดก็จะมีสับปะรด เม็ดมะม่วงหิมพานต์และลูกเกด และอาจเพิ่มกุ้งหรือปลาหมึกลงไปด้วยก็ได้ เมื่อเธอได้กินเข้าไปก็บอกว่า มีรสชาติที่อร่อย ที่สำคัญรสชาติไม่เผ็ดเลย ข้าวก็นุ่มๆ สับปะรดก็หวานฉ่ำ เธอแนะนำเลยว่า หากใครที่ได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยและอยากกินอาหารที่ไม่เผ็ด เธอแนะนำให้สั่งเมนูข้าวผัดสับปะรดมาทานกันเลยค่ะ
And something like this. I think you will find this dish in every Thai cuisine cafe or restaurant. So let's try how it is in this place, in this food market.
It's very tasty, as usual. The rice is so soft, not spicy at all, with a very, very sweet pineapple and tender shrimps. So if you will visit Thailand, I recommend to try this dish, especially if you don't like very spicy food and don't like very strange food. It's quite convenient.
อานอสตาเซียได้เปลี่ยนเรื่องมาพูดถึงตลาดในกรุงเทพว่า ตลาดเป็นสถานที่สำคัญในกรุงเทพที่มีบรรยากาศดีๆ แต่มีข้อเสียใหญ่อย่างหนึ่งของตลาดในไทย คือเป็นแหล่งสร้างขยะเยอะมาก โดยเฉพาะขยะพวกถุงพลาสติกที่คนไทยชอบนำมาบรรจุอาหารและทุกอย่างสำหรับซื้อกลับบ้าน และที่แย่คือ สุดท้ายแล้วขยะพลาสติกเหล่านี้ก็ถูกทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา อานอสตาเซียก็ได้พาผู้ชมมาที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ให้ดูถึงขยะพลาสติกที่ลอยอยู่ในน้ำจำนวนมาก ที่เธอบอกว่าขยะพลาสติกในแม่น้ำได้ส่งกลิ่นเหม็นมาก ลอยขึ้นมาในบริเวณนี้ เธอบอกว่าแม้ว่ารัฐบาลและอาสาสมัครจะพยายามช่วยกันทำความสะอาดแม่น้ำแต่ก็ช่วยไม่ได้มากนัก ขยะยังลอยเกลื่อนเต็มแม่น้ำเจ้าพระยา อานอสตาเซียพูดต่อว่า แม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นแม่น้ำสายหลักของกรุงเทพ หากใครต้องการเดินทางโดยไม่มีปัญหาการจราจรติดขัดเหมือนในถนน ใช้เดินทางโดยทางเรือก็ได้ จะไม่มีปัญหาการจราจรติดขัดทางเรือ แม้ในช่วงเวลาเร่งด่วน และในแม่น้ำเจ้าพระยายังมีบริการเรือด่วนด้วย อานอสตาเซียได้นั่งเรือเพื่อไปเที่ยวชมวัดอรุณราชวราราม เมื่อมาถึงเธอก็บอกว่า เป็นวัดที่สวยงามประดับไปด้วยแผ่นโมเสกกระจกเล็กๆ อย่างปราณีต จากที่นี่มีวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นพระบรมมหาราชวังได้จากที่นี่
With the mosaic, but in order to see it more detailedly and closely, you need to climb some pretty steep stairs. From here you get a beautiful view of Chao Phraya River and Bangkok's historic district. You can see the Grand Palace and the temple.
อานอสตาเซียได้พูดถึงเยาวราช หรือไชน่าทาวน์ว่า พูดได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพได้เลย ถ้ามาเดินเที่ยวในเวลาค่ำๆ จะมองเห็นแสงไฟนีออนจากป้ายไฟโฆษณาที่ติดตั้งอยู่ตามตึกต่างๆ เต็มไปหมดทั้งสองฝั่งถนน จะเห็นเป็นตัวอักษรภาษาจีนขนาดใหญ่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในฉากภาพยนตร์ ตลอดถนนเยาวราชทั้งสายก็จะมีซอยแคบๆ แยกย่อยออกไป ตามซอยแยกเหล่านี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขวักไขว่และเสียงจอแจ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในฮ่องกง ในซอยเล็กๆ นี้จะเต็มไปด้วยร้านขาย อาหารจีน พร้อมกับกลิ่นตลบอบอวนของอาหารจีน ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เธอบอกว่าที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ดีที่สุดในกรุงเทพ มีอะไรให้ดูมากมาย แล้วเธอก็บอกผู้ชมว่า เธอจะต้องกลับมาเที่ยวที่เยาวราชอีกครั้งเมื่อมีโอกาสในครั้งต่อไป อานอสตาเซียได้กล่าวสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงเทพที่เธอได้พบเห็นมาในการมาเที่ยวครั้งนี้ ก่อนจะจบคลิปวิดีโอของเธอลงว่า อานอสตาเซียบอกว่าตามความเห็นของเธอนั้น เธอประทับใจในการมาเที่ยวกรุงเทพครั้งนี้มากเลย เธอบอกว่ากรุงเทพไม่ได้แย่หรือด้อยพัฒนา อย่างที่คนในยุโรปเข้าใจกัน เธอบอกว่าสิ่งที่คนยุโรปมองประเทศไทยในทางได้ค่าคนไทยนั้น มันไม่ตรงกับความเป็นจริงเลย มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเลย จนเธอบอกกับผู้ชมได้ว่า ประเทศไทยนั้นเจริญและพัฒนาอย่างทันสมัย มากกว่าประเทศในยุโรปด้วยซ้ำไป ฉันคิดว่าไทยคือประเทศที่พัฒนาแล้ว ดูเอาสิทั้งรถไฟลอยฟ้า ทางรถไฟฟ้าใต้ดิน สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ที่ออกแบบอย่างสวยงามและทันสมัย อาหารการกินที่ดีมาก และจะกินอาหารเวลาไหนก็ได้ หรือร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็เปิดบริการตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่มีเวลากำหนดปิด แต่ในอังกฤษหรือฝรั่งเศส หลังจาก 4-5 ทุ่มร้านเซเว่นก็ปิดร้านหมดแล้ว แต่ที่กรุงเทพเราหิวเมื่อไหร่ ก็เดินลงมาจากห้อง แล้วมาหาซื้ออะไรกินในร้านเซเว่นได้เลย มันสะดวกขนาดนี้จริงๆ เธอบอกว่า สื่อในยุโรปควรไปปรับปรุงเนื้อหาข่าวให้ตรงกับความจริง หรือมาเที่ยวประเทศไทยให้เห็นกับตาตัวเองเลย ก่อนที่จะมาบอกว่าประเทศไทยยังไม่พัฒนา ก่อนที่เธอจะจบวิดีโอของเธอลง และวิดีโอเรื่องนี้ของ Smart Point View ก็จบลงตรงนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมได้รับชมวิดีโอของเราแล้วอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง และที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืม กดไลค์ให้กับวิดีโอเรื่องนี้ด้วยนะคะ และมารับชมกันใหม่ในวิดีโอเรื่องต่อไปของเราค่ะ สวัสดีค่ะ